สวัสดีครับเพื่อนๆสบายสบายสไตล์แล้วครับผมเคยมีปัญหาเรื่องดินสอหักกันบ้างหรือเปล่า เพราะเราเดี๋ยวนี้เราโตแล้วเราคงไม่ได้ใช้ดินสอหักนะครับ แล้วก็ดินสอกุดดินสอหักลูกน้อยของเราก็อยากจะเขียนครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับผม เราก็ได้กบมาจากมหาราชอันหนึ่ง พังไปแล้วทิ้งไปแล้วด้วยเสียดายมากเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูมันเป็นกบแบบที่อยู่ในแบบในอะไรในของเล่นอะที่มันเหลาใช่ไหมหักไปแล้วแล้วก็ คุณโบก็เอามาอีกอันหนึ่งมาจากนั่นแหละ จากสถานที่ลับแห่งหนึ่ง <laughs> ก็พังไปแล้วทีหนึ่งก็ที่ทำงานเขานั่นแหละ แล้วทีนี้ นี่ เมื่อกี้นี้สั่งมาครับผมเพื่อนๆยุคเราไม่มีกบเหลาดินสอแบบนี้บ้างเลยอิจฉาสมัยนี้จังเลยนี่คือดีที่สุดของเซเว่นแล้วนะ35 บาท เป็นแบรนด์ของคิตตี้เลยนะเว้ยเนี่ยดูดิแบรนด์คิตตี้เลยดูดิ มี2รูนี่เขาเขียนว่า2รูเห็นไหม แล้วก็ จริงๆเราแอบใช้ไปแล้วแหละเพื่อนๆแล้วเราจะมาบอกว่ามันดีมากเลยอะดูดิ สมราคาเขาอะก็ดึงจังเลยจะให้เหลาไหมเนี่ย เนี่ยมันก็เหลาเนี่ยเหลาทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันจนกบเหลาดินสอพังไป2อันแล้วเพื่อน นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่เปิดปุ๊บอย่างนี้นี่คือ2รูคือแบบนี้ครับเห็นไหม แล้วก็เอาอันนี้ออกแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันเราก็เอาอันนี้ออกแบบนี้แล้วเขาจะมี2ใบมีดแบบนี้เห็นไหม นี่เป็นแบบ twin cam นี่เราก็ใส่เข้าไป ขอโทษนะถ่ายมือเดียว ขออนุญาตใช้มือที่3 <laughs> เนี่ยใส่แบบนี้มี2อันใช่ไหมนี่นะดูนะตอนนี้ยังไม่นะเราก็ใส่เข้าไปก็หมุน เอาละ ปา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 อันนี้คือดินสอแบบสมัยที่สร้างพีระมิดตอนแรกอะเพื่อน นานมากสมัยเนี้ยเก่ามากเป็นดินสอแท่งที่ใช้เขียนพีระมิดครับ <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว เนี่ยไม่เชื่อถามโดเรมอนเลยฮะ <laughs> แล้วเหรอเราถามโดเรมอนเลยเหรอโอเคโอเค เหลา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  จริงๆจะใช้มือจับจะได้แต่ว่าถ่ายไม่ได้นี่เพื่อนๆอ้าวยังไม่เจอว่ะ จริงๆแล้ว2แท่งเนี้ยเราก็ใช้นี่ไงเนี่ยเราจะเหลาพร้อมกันแบบนี้ก็ได้นะ2แท่งแต่เราทำได้ปะล่ะเนี่ย2แท่งอย่างเงี้ย หมุนไม่หมุนไงเห็นไหม2แท่งอย่างเงี้ย2รูไม่หมุนไง น้ำโมช่วยปาได้ปะล่ะอย่าเลย อย่างเงี้ยข้างนี้ถ้าแบบเราเหลาไม่เข้าอีกอันนึงเราก็มาใส่อีกรูหนึ่งอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เราต้องดูด้วยนะว่า ไส้มันตันหรือยัง ปั๊บ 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 ครับ โอ้โหแหลมฟิง แล้วก็เขียนให้หักอีกล่ะ เอาไป แล้วก็ต้องถือเนี่ยดินสอเนี่ย 3-4 แท่งเนี่ยไม่พอใจจะเอาอีกไหมเนี่ยจะเอาอีกไหม จะต้องเหลากันทั้งวันนะเพื่อน ก็กบถ้ากบเหลาดินสอไม่ทนก็อยู่กับน้ำโมไม่ได้หรอกอ่ะนี่พอเราหล่อเสร็จปุ๊บเราก็ เอาไปทิ้งครับผมนี่แบบนี้เห็นไหม เราจะใช้แป้งหรือใช้อะไรเนี่ยเคาะ พอเหลาเสร็จก็ปิดไปอย่างนี้ได้เห็นไหมดีเปิดปุ๊บเหลาอ่ะใส่อ่ะหนูอยากเหลาอ่ะใส่ รู้มากนะ เหลาโอ้พัฒนาการสูงเว้ยเฮ้ย แบบนี้เหลาได้เพราะมันเด็กหมุนได้อย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้แบบนั้นมันไม่มีที่จับไงนะ ฉลาดนะเนี่ยอ่ะ ทั้งเหลาเองเหลาทั้งวันอ่ะพัง เหลาจนดินสอกุดไปหมดอ่ะ ไง น่ารักนะ หมุนได้หมุนลูกหมุนหมุนหมุน หมุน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  หมุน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  หมุนแล้วเดี๋ยวป้าทำให้ดีกว่าปะไม่จบคลิป หนูจับอ่ะหนูจับอันนี้ไว้จับกบเหลาดินสอไว้ จับช่วยกันช่วยกันทำมาเอาดินสอหายจับไว้จับช่วยกันทำมากินจับไว้ดิจับจับเดี๋ยวป้าหมุนเองจับไว้ จับหนูจับ ระวัง
สองมือจับสองมือ
จับ
เอา
<laughs> เห็นไหมมันก็ต้องใช้มือที่สามเห็นไหมเพื่อนๆอย่างนี้ จริงๆถ้าเราใช้มือจับอะแป๊บเดียว ปั๊บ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  ปั๊บนี่ ยังไม่แหลมยังไม่แหลมนิดหน่อย มันหักอันนี้ดินสอมันเก่าแล้วเพื่อน แหลมมากก็ไม่ดีหักเห็นป่ะถ้าเราหมุนข้างนี้ไม่เข้าเราก็หมุนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวว่าจะต้องซื้อแบบกบเหลาดินสอแบบที่เป็นเครื่องให้เขาละ โอ้ว่ายว่ายว่ายยังลูกยัง มันดินสอมันผุก่อนแล้วเพื่อนเก่าก็ตั้งแต่สมัยที่บอกแหละเขียนแบบพีระมิดอ่ะ นี่ มันก็ออกมานิดนึงว่ะ สนุกเนาะเหมือนเราย้อนวัยกลับไป ขอโทษในความไม่สุภาพนะฮะ คิตตี้ขอโทษนะที่ต้องเอามือที่สามหนีบไว้ นี่หูแหลมฟิวแหลมเฟี้ยว อ่ะขอบคุณครับก็สั่งได้นะเพื่อนเซเว่น ก็นี่แหละตื่นเต้นมากเลย น่ารักนะ ย้อนวัยเด็ก แต่ว่าสมัยเด็กเราไม่มีจริงๆ ก็เอาไปทิ้งเหมือนเดิม ทำความสะอาดใบมีดด้วยใช้เนาะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอาไปเก็บให้ดีแล้วก็หาไม่เจออีก ชอบชอบชอบมากจูบเดี๋ยวจูบทีจูบเขาทีนึงชอบไหม ชอบมาก <laughs> แล้วลองสั่งดูนะน่ารักจริงๆไม่รู้มีกี่ลายที่เธอดูอะ มีลายเดียวลายคิตตี้แบรนด์คิตตี้ ไปแล้วครับสบายสบายสไตล์เรา กบเหลาดินสอ Hello Kitty นี่เขามีรหัสด้วยนะเนี่ย สีเรียวเขาเนี่ย ชอบเอาไปเขียนไปเขียนปาว่าคิตตี้ตัวนี้ให้ดีกว่าเอาบ้านหนูชอบไหม โอเคครับไปแล้วบายบายก่อนลูกบายก่อน บายบายก่อนเร็ว บายก่อน เขียนให้มีความสุขนะลูก